ทีนี้ไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งอบจ.กันในวันพรุ่งนี้นะครับในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างครับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งอบจ.ในเขตอำเภอเมืองปัตตานีครับเดินทางเข้ารับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกตั้งอย่างคึกคักตลอดทั้งวันครับ เมื่อเช้าของวันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีซึ่งใช้เป็นสถานที่เก็บอุปกรณ์การเลือกตั้งอบจ.ของเขตอำเภอเมืองปัตตานีคณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอเมืองปัตตานีได้จัดให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในเขตอำเภอเมืองปัตตานีครับเดินทางเข้ามารับอุปกรณ์การเลือกตั้งอบจ.เพื่อจะได้นำไปจัดการเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งของตนเองในวันพรุ่งนี้ครับ
สำหรับการแจกจ่ายอุปกรณ์การเลือกตั้งอบจ.ของอำเภอเมืองในวันนี้นะคะคณะอนุกรรมการอำเภอได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับหน่วยเลือกตั้งซึ่งมีทั้งหมด 137 หน่วยโดยได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเป็น 4 ชุด ชุดแรกจำนวน 35 หน่วย ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 และชุดที่ 4 ชุดละ 34 หน่วย ส่งมอบช่วงเช้า 2 ชุด และช่วงบ่ายอีก 2 ชุด โดยแต่ละชุดให้ดำเนินการตรวจรับให้แล้วเสร็จภายใน 1 ชั่วโมงครึ่งและเมื่อทำการตรวจรับอุปกรณ์เรียบร้อยให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยนำอุปกรณ์ไปที่หน่วยเลือกตั้งเพื่อเตรียมการจัดสถานที่ในส่วนที่ทำได้ไปก่อนส่วนที่เหลือให้ดำเนินการก่อนเปิดหีบลงคะแนนในวันเลือกตั้งส่วนบัตรเลือกตั้งซึ่งใส่ในถุงพลาสติกบรรจุในหีบให้นำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยและให้นำมาใช้งานนะคะในช่วงที่จะมีการเปิดให้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนในช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันเลือกตั้งค่ะ
สำหรับจังหวัดปัตตานีครับมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั้งหมด 507,367 คน มีหน่วยเลือกตั้ง 852 หน่วย เขตเลือกตั้ง 30 เขต มีผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 3 ท่าน และผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 62 ท่านครับ